ช่องอย่างเดียวก็ได้
อากาศร้อนๆเราต้องกิน
รวมก็ได้ แล้วแต่ชอบแบบไหนจะจัดให้
<laughs> แม่ค้าบอกว่าจัดให้สาว ของเราเราชอบแบบสองอย่างรวมกัน
เอาทั้งหวานทั้งมันทั้ง
ใช่ ทั้งรวมมิตรทั้งลอดช่องเอาผสมกันแต่ไม่ต้องหวานมาก
ได้เลย เอาเลยได้หมดอ้าวอันนี้ไม่หวาน
ป้าหนูขอน้ำแข็งหน่อยนะ
ได้จ้า
จะไม่เลี้ยงได้ยังไง ก็เขาบังคับให้หนูซื้อให้เขากิน ถ้าหนูจะซื้อให้แต่เขากินคนเดียวมันก็ไม่ใช่ ป้าแต๋วก็จะร้องอีก
เอารวม รวมสองอย่าง หวานปกติเนาะ
ใช่ค่ะ หวานปกติ เอารวมกัน
ได้เลยจัดให้
แม่ค้าเขาตามสั่งอยู่แล้ว
ตามสั่งได้เลย
ว่าไปเฮ็ดงานก็เด้อบ่ได้นะ
เอาคือวางสั่น
มันนั่งอยู่นี่มันร้อนนะ
อย่าสิไปหาเฮ็ดงานน่ะ มัน มันเมื่อย มันเมื่อยหัวใจ
อ่าอันนี้รวม
มันเมื่อยอย่าสิไปหาเฮ็ดมัน อยู่ซื่อๆน่ะ
อีเจ้าเอาอะไร
ได้นั่งนี่ได้นั่งนานแล้วนะได้นั่งเกือบชั่วโมงนะเนี่ยอีหยังเราช่องอีหยังเหมิด
รวมมิตร รวมทั้งหมดรวมหมดกันปะ
เอาคือกันคือกันของเพิ่น
รวมหมดทุกอย่าง
เออ น้ำใบเตยแล้วหอมเลย
หวานปกติ
แซ่บอยู่
หวานหวานก็ได้
ชื่นใจ
อืม
แต่หนูว่าเขาใส่ให้หนูหวาน